เรื่องสั้นจบในตอนแนวสยองขวัญ เรื่อง ผีถ้วยแก้ว คุณมีกิจกรรมสนุกๆที่มักจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆในกลุ่มเป็นประจำไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกกลุ่มต้องมี กลุ่มผมก็เช่นกัน แต่กิจกรรมสนุกๆที่ว่านี้ของกลุ่มผมนั้น ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นสักหน่อยทำไมถึงน่าตื่นเต้นน่ะเหรอครับ เพราะกลุ่มผมชอบเล่นเกม ผีถ้วยแก้วไงครับ เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่ก็ถูกบังคับให้เล่นเป็นประจำ และเกมนี้เองที่มันจะทำให้ผมและเพื่อนๆต้องจดจำไปจนวันตาย ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเจี๊ยบ เธอมักจะเป็นตัวตั้งตัวตีให้เล่นผีถ้วยแก้ว แล้วเธอก็มีอุปกรณ์สำหรับเล่นครบชุด เจี๊ยบมักจะมีเรื่องเล่าหรือประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำ เจี๊ยบเป็นคนที่มีสัมผัสที่6เธอมักจะได้เจออะไรแปลกๆ หรือได้เห็นได้ยินเสียงแปลกๆอยู่บ่อยๆ แล้วก็มักจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งผมเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยอยากจะฟัง แต่ก็โดนเยเจี๊ยบบังคับให้นั่งฟังจนจบทุกครั้งไป ผีถ้วยแก้วเป็นการละเล่นโบราณอย่างหนึ่งตามความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อกันว่าหากเราเชิญวิญญาณมาสถิตในถ้วยแก้วแล้ว จะสามารถสอบถามเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวิญญาณนั้นได้ แล้วแต่จุดประสงค์ของผู้เล่นว่าจะถามหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรของผู้ตาย ผู้เล่นจะทราบคำตอบของคำถาม จากการเคลื่อนที่ของถ้วยแก้วไปบนตัวอักษรที่เขียนเอาไว้บนแผ่นกระดาษ ในความคิดส่วนตัวของผมนั้น ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่กับการเล่นแบบนี้ เพราะเรื่องผีเป็นเรื่องลี้ลับที่มองไม่เห็น และการเล่นแบบนี้ก็เป็นเสมือนการท้าทายในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย ความคิดผมคือ มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปสื่อสารกับภูตผีวิญญาณนั้นเลย แต่แล้วเรื่องราวมันก็พาพวกผมเข้าไปเกี่ยวข้องจนได้ เมื่อนัดรวมตัวกันที่บ้านเจี๊ยบจนครบ7คนแล้ว รวมทั้งผมด้วย เจี๊ยบผม เน่ง โก้ ขวัญ ปุ๊ก และฟิล จุดหมายปลายทางของการนัดเล่นผีถ้วยแก้วในครั้งนี้ก็คือวัดในหมู่บ้านของเรา ซึ่งวันนี้ที่วัดมีงานศพเสียด้วย เยเจี๊ยบบอกว่าอยากจะไปพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ และแม้กระทั่งผมแย้งไปแล้วว่าไม่ได้อยากรู้ว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ แต่เยเจี๊ยบก็ไม่ยอม คะยั้นคะยอให้ผมไปจนได้ พอพระสวดเสร็จแล้วแขกกลับไปหมดแล้ว เหลือเพียงวงเหล้ากับวงไฮโลที่ยังอยู่เป็นเพื่อนศพ พวกเราขึ้นไปบนศาลา แล้วก็ไปกราบขอขมาศพ และขออนุญาตเจ้าภาพนั่งเล่นผีถ้วยแก้วอยู่ในบริเวณนั้นด้วย ซึ่งเจ้าภาพก็อนุญาตแต่โดยดี เพราะเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้จักกันทั้งนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เจี๊ยบมันก็เตรียมอุปกรณ์การเล่นออกมา ซึ่งก็จะมีกระดาษขาวที่เขียนตารางตัวอักษรเอาไว้ มีถ้วยแก้วขนาดเล็ก มีธูปมีเทียนเอาไว้เพื่อจุดเชิญวิญญาณ และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือเครื่องเซ่น เจี๊ยบเตรียมเครื่องเซ่นและเริ่มจุดธูปทำพิธีเชิญวิญญาณ เจี๊ยบมึงไม่เห็นบอกเลยว่าวิญญาณที่มึงจะเชิญเป็นใครวะ เหน่งถาม ก็คนที่นอนอยู่ในโลงนั่นไง เจี๊ยบตอบหน้าตาเฉย เฮ้ย ทุกคนอุทานขึ้นมาพร้อมกัน มึงรู้จักเขาเหรอ แล้วมึงเชิญวิญญาณเข้ามาทำไม แล้วมึงจะถามอะไร โก้ถามเป็นชุด ถามเยอะจริงนะมึงไอ้โก้ เจี๊ยบค้อนขวับใส่ไอ้โก้แล้วก็บ่นความขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็นของไอ้โก้ ซึ่งเพื่อนๆทุกๆคนก็อยากรู้เหมือนกันกับที่ไอ้โก้ถามนั่นแหละ เจี๊ยบมองหน้าเพื่อนทีละคนแล้วก็เล่าว่า กูได้ยินมาว่าชาวบ้านเขาเล่ากัน พี่เขาถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดนปาดคอเกือบขาดแน่แต่จับตัวคนฆ่าไม่ได้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นฆาตกร กูก็เลยอยากรู้ หรือว่าพวกมึงไม่อยาก ทุกคนเงียบได้แต่มองหน้ากัน สุดท้ายทุกคนก็ยอมเล่น เมื่อเจี๊ยบจุดธูปเทียนปักลงบนเครื่องเซ่นแล้ว ก็ได้นำถ้วยแก้วมาลนไฟเทียน เพื่อใส่ควันเทียนเข้าไปในถ้วย แล้วรีบคว่ำลงบนกระดาษขาวที่เป็นตารางตัวอักษร ทันใดนั้น หมาวัดที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็พร้อมใจกันหอนประสานเสียงและรับกันเป็นทอดๆ ลมเริ่มพัดแรงทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีลมเลยด้วยซ้ำ เจี๊ยบบอกให้เพื่อนๆทุกคนเอานิ้วแตะขอบถ้วยแก้วเบาๆ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน และทำสมาธิให้แน่วแน่ เพ่งไปถึงผู้ตาย แล้วใครมีคำถามอะไรก็ให้ผลัดกันถามได้คนละหนึ่งคำถาม และถ้าเกมยังไม่จบ ห้ามเอามือออกจากถ้วยแก้วเด็ดขาด คำถามเริ่มจากเจี๊ยบเป็นคนแรก พี่ชื่ออะไรคะ สิ้นคำถามของเจี๊ยบ ถ้วยแก้วก็ขยับอย่างน่าอัศจรรย์ ตัวอักษรที่ถ้วยแก้วมาหยุด มี3ตัวอักษรด้วยกันคือ ยอยักษ์ ออ่าง ดอเด็ก ยออดอยอด พี่เขาชื่อยอดว่ะ ต่อด้วยคำถามจากไอโก้ พี่เป็นอะไรตายครับ ไอโก้พูดตะกุกตะกักทำท่าหวาดกลัว สิ้นสุดคำถามของไอโก้ ถ้วยแก้วก็ขยับอีกครั้ง ถูกฆ่าตาย เฮ้ย พี่เขาถูกฆ่าตายจริงๆด้วย ยายขวัญทำท่าเหมือนจะร้องไห้ จากนั้นเหน่งก็บอกว่า มามามากูขอถามต่อ พี่มีครอบครัวไหมครับ คำตอบจากถ้วยแก้วก็คือ ลูกสอง จากนั้นฟิลก็ถามขึ้นบ้าง พี่ยอดต้องการให้เราช่วยอะไรไหม คำตอบที่ได้ก็คือ แก้แค้น ทุกคนเริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ยายขวัญผู้ขวัญอ่อนที่สุดร้องไห้ออกมา พลางบอกไม่อยากเล่นแล้ว เหน่งรีบห้ามทันที ขวัญ เกมยังไม่จบห้ามเอามือออกนะ แล้วขวัญก็ต้องถามคำถามก่อนด้วย ขวัญพยักหน้าหงึกๆแล้วถามว่า ใครฆ่าพี่คะ คำตอบที่ได้มันกระตุ้นต่อมอยากรู้ของพวกเรามาก พรุ่งนี้พวกมึงจะรู้ เฮ้ย ทุกคนอุทานขึ้นพร้อมกันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วคำถามสุดท้ายที่ทำให้พวกเราวงแตกมาจากปุ๊ก ตอนนี้วิญญาณของพี่อยู่ที่ไหนคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ก็อยู่ข้างๆพวกมึงนี่ไง พอจบประโยคนี้ ขวัญก็กรี๊ดลั่นออกมาทำเอาเพื่อนๆทุกคนตกใจต่างฝ่ายต่างเอามือออกจากถ้วยแก้ว จนถ้วยแก้วกระเด็นกระดอนหายไปไหนไม่รู้ แล้วเพื่อนๆต่างพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ยกเว้นผม ที่ยังนั่งมึนงงอยู่ตรงนั้น ซึ่งมีผมคนเดียวที่ยังไม่ทันได้ถามคำถามใดๆเลยด้วยซ้ำชาวบ้านที่นั่งเล่นไพ่กันอยู่วงข้างๆพลอยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลุงคนนึงเข้ามาถามผมว่าพ่อหนุ่มพวกเอ็งเล่นพิเรนอะไรกันผีถ้วยแก้วครับผมตอบเสียงอ่อยๆบ้าพวกเอ็งนี่มันพิเรนจริงๆเชียวแล้วก็มีเสียงตำหนิติเตียนจากชาวบ้านอีกหลายคนจากนั้นพวกลุงเขาก็ช่วยผมออกตามหาเพื่อนๆที่วิ่งเตลิดกันออกไปคนละทิศละทางจนเจอครบทุกคนแล้วพากลับขึ้นมาบนศาลาบ้างก็ไปหลบอยู่ในห้องน้ำบนต้นไม้พุ่มไม้ข้างศาลาต่างก็แข้งขาถลอกปอกเปิกเพราะโดนกิ่งไม้บ้างโดนหนามข่วนบ้างหินบาดบ้างล่ะเลือดซิบๆไปตามๆกันพากันเดินกระโผลกกระเผลกขึ้นมาบนศาลาพอมากันครบชาวบ้านก็นิมนต์หลวงพ่อให้มาประพรมน้ำมนต์พร้อมกับเตือนว่าผีเขาก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนอย่าระรานรบกวนกันเลยพวกเราพากันกราบสาธุและคงจะพากันเข็ดจนเลิกเล่นผีถ้วยแก้วไปเลยแต่ไม่รู้ว่ายายเจี๊ยบเพื่อนผมมันจะเข็ดไหม รุ่งเช้าเป็นวันหยุดผมปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนทุกครั้งพอผ่านหน้าบ้านทิดฉ่ำ ก็เห็นชาวบ้านหลายคนจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่ด้วยท่าทางเคร่งเครียดผมสงสัยจึงแวะเข้าไปดูพอผมไปถึงก็เห็นยายเจี๊ยบกับไอ้โก้ยืนอยู่กับกลุ่มพวกชาวบ้านด้วยผมจึงถามยายเจี๊ยบกับไอ้โก้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงได้ความว่าทิดฉ่ำอยู่ดีๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งร้องเอะอะโวยวายว่าผีพี่ยอดมาหลอกและก็จะเอาชีวิตเลยเก็บตัวอยู่แต่ในห้องข้าวปลาไม่ยอมกิน ล็อกห้องไม่ให้ใครเข้าไปเมียเห็นว่าผัวเงียบหายไปนานจึงพังประตูเข้าไปก็พบว่าทิดฉ่ำแกผูกคอตายไปแล้วเมียแกโทรแจ้งตำรวจให้มาดูตำรวจค้นเจอมีดเปื้อนเลือดซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยทำให้ตำรวจที่กำลังสืบและระแคะระคายอยู่แล้วมั่นใจได้ว่าทิดฉ่ำเป็นคนฆ่าปาดคอพี่ยอดนั่นเองแต่สาเหตุที่ทำให้ถึงขั้นเกิดการฆ่าฟันกันนั้นชาวบ้านต่างก็ไม่มีใครรู้เพราะทั้งคู่ก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันมาตั้งนานไม่มีใครเห็นว่าทั้งสองจะมีวี่แววบาดหมางกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำการผิดใจกันถึงขั้นฆ่าแกงกันนั้นมันคงจะรุนแรงมากชาวบ้านต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาทิดฉ่ำแกก็มาด่วนฆ่าตัวตายไปซะก่อนเหตุการณ์ก็เลยยังเป็นเงื่อนงำปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบมีแกกับพี่ยอดเท่านั้นที่ต่างรู้ดีอยู่แก่ใจแต่ผมว่านะอีกไม่นานเงื่อนงำนี้จะคลี่คลายได้ด้วยผีถ้วยแก้วของยายเจี๊ยบเพื่อนผมเพราะมันคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ต้องเป็นปริศนาที่ค้างคาใจของมันอยู่นานเป็นแน่